สวัสดีค่ะ มาพบช่องสตังค์กันอีกแล้ว วันนี้น้องสตังค์มากับคุณแม่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่จ๋าจ้ะ
วันนี้เรามากินก๋วยจั๊บญวนใส่เลือดหมูใช่ไหมคะ แต่เราขาดอะไรไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรากินก๋วยจั๊บญวน ต้มก๋วยจั๊บญวนใส่เลือดหมูนะคะ นี่ค่ะ แคบหมู เดี๋ยวเราตัดก่อนค่ะ
นี่ คุณแม่ตัดเลย ตัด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 
แคบหมู
เลย
อันนี้โรยด้วยแคบหมูนะคะ
กินกับแคบหมู อร่อยที่สุด
ค่ะ
ว้าวใหญ่มาก
นี่ค่ะ แคบหมู
โอ้
ค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ
อย่าว่าหลายมาแซ่นันกันเลยจ้าไปเที่ยวน้องป้าเนี่ยอามากินด้วยกันนะคะ มาแซ่นันกันเลยจ้า
ช้อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แต่แม่ดูซิเหมือนกล้องไม่ค่อยชัดแล้ว ชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
เรามากินเลยค่ะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวสตังขอลองชิมแคบหมูดูก่อน
กินก๋วยจั๊บญวน
กรอบมากเลยค่ะ
วันนี้
น่า
ตัวอะไรวิ่ง แม่ลืมเอาถ้วยแบ่งมา
นัสตังขอลองชิมเลือดหมูก่อนนะคะ อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยค่ะ
โอ้ใหญ่มาก กินกับแคบหมูอร่อยมากๆเลย นัสตังจะเอาเล็กๆก่อน
ก๋วยจั๊บญวนกับก๋วยจั๊บภาคกลางน้องสตางค์ชอบกินแบบไหนลูก
ชอบกินทั้งสองอันเลยค่ะ
ก๋วยจั๊บภาคกลางก็จะเป็นเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ที่เราเคยกินกันประจำ
ใช่ค่ะเส้นใหญ่
ถ้าก๋วยจั๊บญวนก็จะเป็นแบบเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ แต่เส้นสีขาว
มีหมูมีไข่ใส่นะคะ ก๋วยจั๊บญวนก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้หมดทุกอย่างเลยลูก
โอ้
แต่ว่าแม่ใส่แต่เลือดหมูอย่างเดียว
นาสตังขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ
ใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้
มากินต่อกันเลย สงสัยคุณแม่น่าจะหิวจัดเลย คุณแม่ตักใส่ปากเอาใส่ปากเอา
อร่อยมากอ่ะ
น้องสตังก็ชอบเหมือนกันนะคะก๋วยจั๊บญวน คุณแม่ทำให้น้องสตังกินทุกวันเลย
ก๋วยจั๊บญวนแม่เอาแบบสำเร็จรูป สำเร็จรูป ซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วก็เอามาปรุงเอาใส่หมูลงไป ใส่เลือดหมูลงไป
กินผักด้วย
เอาคำใหญ่ๆค่ะ
ใครเนี่ยคำใหญ่ๆ
คำใหญ่ๆถ้าน้องสตังไปอยู่ภาคอีสานน้องสตังก็ต้องหัดพูดภาคอีสาน
แล้วตังก็ต้องไปเจอเพื่อนอีสาน คุณแม่คะน้าสตังขอถามเรื่องนึงหน่อย ตอนเวลาน้าสตังย้าย ไปโรงเรียนใหม่ กับข้าวเขาจะให้เราเป็นอะไรคะ
กับข้าวก็เหมือนนะกับข้าวภาคกลางแหละค่ะลูก
อ๋อน้าสตังก็
ใช่กับข้าวเขาก็เหมือนกับข้าวภาคกลางทุกอย่างเลยแต่ว่าแค่ภาษาพูดสำเนียงการพูดเขาจะ
น้าสตัง
ไม่ได้เหมือนของภาคกลาง
น้าสตังคิดว่าคงจะเป็นส้มตำอาหารเที่ยง
ไม่ค่ะ กินกับข้าวปกติอ่ะ ไข่พะโล้ต้มจืดแกงจืด ต้มหมูต้มฟักอะไรปกติล่ะ
กรอบมากเลยค่ะ
อย่าว่าแต่น้องสตางค์ปรับตัวเลยแม่จ๋าก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเพราะแม่จ๋าก็ไม่เคยไปอยู่ภาคอีสานเหมือนกันก็ต้องตามคุณพ่อไปเพราะคุณพ่อจะย้ายงานนะคะ
เอาน้าสตางค์ชอบกินเส้นมันมากเลยค่ะ
คุณพ่อย้ายที่ทำงานไปอยู่บ้านจังหวัดบ้านเกิดตัวเอง
บอกเลยว่า
แม่ก็ต้องไปปรับตัว วิถีชีวิตของชาวบ้าน ของจังหวัดเขา
ภาคอีสานเป็นพื้นที่ยังไงคะคุณแม่
ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่กันแบบวิถีชีวิตชาวบ้านนะลูกอยู่กันแบบพอเพียง
ไม่
นี่ค่ะน้องสตางค์เนี่ย
โอ
เลือดห้มูก้อนใหญ่ๆเลือดหมูมีประโยชน์นะคะ
ใช่ ค่ะ
แม่จ๋าอิ่มแล้วนะคะหนูกินหมดไหมคะนี่
น้องสตางค์ชอบกินผักมากเลยค่ะ
กินผักจะได้แข็งแรงค่ะ
ตั้งแต่น้องสตางค์เด็กๆคุณแม่ก็ให้น้องสตางค์กินผักตั้งแต่เด็กเลย กินแคบหมูด้วย
ค่ะอิ่มยังคะ
ค่ะ
ดื่มน้ำก่อนน้ำหนู ดื่มน้ำก่อนค่ะ
น้องสตางค์ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นช่องครอบครัวของจากวาง Channel นะคะ ช่วยฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่อง ครอบครัวของเราด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสไตล์ของไอ้แม่ลูกของพ่อแม่ลูก3คนนะคะ
น้าสตางค์ค่ะ
เป็นสไตล์วิถีแบบปกติครอบครัวแล้วก็จะมีกินมีอะไรเสิร์ฟมาบ้างไงคะ
อ้าว <laughs> คุณแม่คะกินน้ำยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะน้องสตางค์ปิดช่องเลยค่ะ
อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สตางค์กับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราอีกนะคะครั้งหน้าน้องสตางค์กับคุณแม่ก็จะมากินอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สตางค์กับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายอิ่มแล้ว